จริงๆผมคิดไว้แล้ว คิดในใจไงพี่พูดออกไปมันดูไม่ดี
เบนรู้ไหมว่ากองนี้มันใหญ่ได้เพราะใคร
ไม่หรอก แต่พี่นัทไพ่ขนาดนี้อะพี่ถ้าไม่แตกมันก็อีกเรื่อง
เฮ้ยแต่มันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไงเบนถูกไหม
ผมเข้าใจ
เพราะมันยังมีฟ้ายังมีเหนือฟ้าไง
โอ8ด้วย
ผมเข้าใจของว่า
ถ้ามันมีสองโผล่มาคุมเอ็ดเนี่ย
นั่นแหละ ผมเข้าใจผมเข้าใจ ผมเข้าใจงั้นแหละเพราะผมโดนมาเยอะแล้วไง
ผมโดนมาเยอะพี่เข้าใจน้อง พี่เข้าใจน้องโดนทุกตา
เกือบจะเป็นกองประวัติศาสตร์
มันควรจะได้จริงป่ะ
เพราะเห็นพี่ตีเล่นพันนี่เออพี่ตีเยอะแล้วนะเล่นพันอะไรเงี้ย
เป็นสถิติใหม่แล้ว
ถ้าพี่ตี
ของ789เนี่ย
ทีละพันได้นะ
ใครพี่ท็อปใช่ไหมครับ
พันนี่คือใจใหญ่แล้วนะ
พี่ท็อปใช่ไหม
อะไรเหรอ ก่อนหน้านี้อะไร
ไม่ก่อนหน้าที่เบนซ์จะมาเล่นด้วยเนี่ยมีพี่ตีกับพี่นกที่เล่นเยอะสุดตาละ
ที่กล้าเออที่กล้า
500
เปิ้ลด้วยเปิ้ลก็ใจใหญ่นะเลย
เว้ยแต่เปิ้ลมันก็แบบรอจังหวะไง
ความโลภไงพี่ ฉันไม่ได้ไง
ไม่ใช่ความโลภกูต้องเอาคืน
ไอเบสแม่งทุกรอบ
ไม่ใช่ พี่เบอร์ไปนะ
เบนเมื่อกี้เบนเข้าใจกติกายัง
เข้าใจ ผมเข้าใจอยู่
ไม่เล่นรอบเดียวพี่นกไม่ถามอีกเลย เล่นรอบเดียวรู้เลย
ผมถามหน่อยผมได้5 4ตัวอย่างเงี้ยเกิดไม่ได้สี่ขึ้นมาอย่างเงี้ยผมก็ได้กินน่ะธรรมดาใครจะกล้าพี่
แต่มัน
โอ้โหตองเอ็ดอ่ะใครไม่เล่นก็ โอ้โหใครจะไม่กล้าเล่นเนาะพี่ผมถามจริงหน่อย
ขนาดมีสามไพ่ในมือเรายังเล่นเลยเนาะสามหน้า
มีคิงสองตัว
ถ้าเกิด
เอ็ดอีกตัวหนึ่งยังโดนน่ะ
ออกสองตัวที่แบบได้เอ็ดมาเงี้ยโอ้โหน่าเกลียดน่าเกลียดกว่าเดิมอีกอ่ะพูดจริงพูดจริงนะ
มันมี
เสียงดังเสียงดังเสียงดัง
โดนมาแล้วกองมหาชนโดนมาแล้ว
เกิดได้ทุกอย่างนะเกิด
หลักฐานเสียงดัง
สองชนะเอ
ผมก็ตามอยู่แหม พี่ตีผมก็ตามอยู่แหม ได้ พี่ตีได้แหม่มคิงเอ็ดอะไรเงี้ยอยู่ประมาณขอบอ่ะโอเคมันผืนมันไพ่สูงไงแต่แค่โดนกินอ่ะผมตาม ไม่รู้จะพูดยังไงวะ โอ้
ทนมีสามดอกสามดอกนี่โดนทุกทีเลย
ไอเนี่ย
เออ
ผมถาม
สามดอกโดนตลอด
เนี่ย โดนพี่นัทคมหมดอ่ะพูดจริงนะโดน
ยืมตังค์พี่ตีอยู่ไม่พอ
เรียบร้อย
ควักตังค์หมดตัวยืมพี่ตี500เมื่อกี้
8,900ครับผมพูดจริง
วันเมาเหรอ
ไม่สบาย
เอ้า
ถามดิถ้าเกิดเมื่อกี้
ตามมึงอ่ะ
เป็นไอ้ทศนี่
เดี๋ยวกูตามไป
ไอ้จนได้เอตามไปเล่นไหม
เล่น
8,000
นะกูมีเท่าไหร่กูเล่นเท่านั้นแหละ
ก็เลย
ว่าเล่นแค่หน้าหัวหน้าตัก
กูได้ยินมาอยู่แม่ง ลงมาเปิดมา1,000 กว่าบาทไม่ใช่เหรอ
เออนี่สองเนี่ย เกิน
นี่ออกมานี่ กองบอกพอบอกกองกลางประมาณ 7,000 นะ
นี่ไม่ยอม
ตาโตใหญ่เลย มันนั่ง
นี่ไม่ยอม
เต้นแทน
มัน
เต้นแทน
อยากดูว่าใครจะได้
ไม่เล่น มารวบรวมเงินมารวบรวมเงิน
เป็นธุรการฝ่ายการเงิน
ทุย ไม่เล่นนะ
จับเงินที่นี่เงินมือสั่นเลยอะโอ้ย7,000
ใครเผลอแม่งไม่ วิ่งห้อง